หอมรูปน้องหมีอย่างนี้แบบนี้น่ากิน อัปเดตของกินในเซเว่นนะครับ มีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวมาลองกินกันเลย โดนัทเลมอนครีมเมอร์แรง หอมมาก หอมโดดขึ้นมาเลยเลมอนหอมมากเดี๋ยวลองกินเลยนะครับ หวานนี้มีความเปรี้ยวโดดแล้วก็หวานตามหนุอร่อยดิ มีความหวานแล้วก็ตัดเปรี้ยวด้วยเลมอนหอมๆอย่างเงี้ย คือดีอันนี้ใช้ได้เลยชอบเปี๊ยะจิ๋วคัสตาร์ดไข่เค็มนะ หอมเลยขนมเปี๊ยะข้างในจะเป็นคัสตาร์ดไข่เค็มมาลองกินดู เค็มๆนัวๆไม่ได้หวานโดดมากครับ banana choco cake นะครับทำออกมาได้น่ารักดูก่อน น่ารักมากทำเป็นรูปน้องหมี อันนี้กลิ่นหอมใช้ได้เลยนะเป็นรูปน้องหมีอย่างนี้นะนี่เค้กกล้วยหอมอย่างเงี้ยกินกันเลยนะครับ แบบเค้กกล้วยหอมกับช็อกโกแลตนะครับประมาณนี้รสชาติคือเค้กกล้วยหอมเลยนะแล้วก็เคลือบกับช็อกโกแลตถือว่าเข้ากันอยู่นะ เนี่ยปังแท่งครีมชีส อย่างนี้ มันหวานครีมนิดนึงนะ chicken pocket เจี๊ยบเลียบด่วนนะครับ ว้าวไก่หมดเลยไม่มีขนมปังนะไก่ชุบนะครับแล้วก็มีไส้กรอกแล้วก็มีซอสพริก เข้าหม้อทอดไร้น้ำมันเรียบข้างในเป็นแบบไส้กรอกชีสแล้วก็มีพริกนะแบบนี้น่ากินมากกินมากลองกินเลย อร่อย ข้างนอกกรอบๆข้างในเป็นซอสพริกนะครับมีความเผ็ดๆชีสด้วยออกด้วยอร่อย เป็นขนม Lilo and Stitch ในเซเว่นกระแสหนังกำลังมาแรงเลยผมว่าจะไปดูโมจิชูครีมน้อง Lilo and Stitch นะเดี๋ยวมาลองกินกัน ว้าวลูกใหญ่อยู่แล้วเนี่ย ครับนี่ออกมาว้าวโมจิชูครีมไส้เน้นๆว้าวลองกินดูเลย ชูครีมคือดีครับหอมมากหวานกำลังพอดีเลยเนี่ยดูโอ้แล้วก็ตัวเนื้อคือดีนะมันคล้ายๆเนื้อเหมือนแป้งแพนเค้กเลยนะต่อด้วยไดฟูกุน้อง Lilo and Stitch นะครับอันนี้เป็นเมลอนนะครับแล้วตัวนี้เป็นรสส้มดูเลยครับว้าวน่ากินเลยครับสีสัน สวยงามครับอันนี้มีส้อมแถมมาให้รสเมลอนกับรสส้มนะเดี๋ยวมาลองกินกันเลยว้าว มีรสส้มนะครับ ดูดี ส้มแบบหวานหอมฉ่ำมากๆเลยมีความเปรี้ยวหวานนะครับแล้วเนื้อคือเนียนๆเลย อร่อย ต่อรสเมลอนนะครับเมลอนเมลอนเลย นี่ครับ แบบนุ่มๆอย่างเงี้ยเป็นเมลอนใช่ไหม มีความเปรี้ยวๆหวานๆนี่ นัวเลยเปรี้ยวๆหวานๆหอมดี